มากกว่าหล่อพิธีกรสัมภาษณ์ BTS ยกย่องความสามารถของจิน หลักการตอบคำถามของซอกจินมืออาชีพที่แท้ทรู สวัสดีทุกคนค่ะ ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด BTS นะคะให้สัมภาษณ์ในรายการ eNow ทางช่อง Time Now ของประเทศอินเดีย ผู้สัมภาษณ์ BTS นะคะก็คือศักดิ์สมาศิวสตาฟดาราและนักแสดงชื่อดังแต่ในที่สุดความฝันของเธอก็ได้กลายเป็นจริงค่ะ เมื่อเธอนั้นได้สัมภาษณ์ BTS เพราะเธอนั้นเป็นแฟน K-pop เช่นกัน หนุ่มๆนะคะได้พูดคุยและตอบคำถามต่างๆมากมายอย่างสนุกสนานและเป็นกันเอง ศักดิ์สมานะคะได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆด้วยคำถามที่ได้รับการวิจัย และ list คำถามมาเป็นอย่างดี เป็นคำถามที่ถามซูเปอร์สตาร์ได้หลายคนนะคะว่าพวกเขานั้นจะตอบคำถามออกมาอย่างไรบ้าง ถึงท่าทีปฏิกิริยาของเธอนั้นนะคะ ก็ดูสุภาพน่ารัก และความสามารถของเธอนะคะในการสัมภาษณ์ BTS เกือบ ยี่สิบ นาทีด้วยกันค่ะ แต่ใน ยี่สิบ นาทีนี้นะคะ ต่างก็ดูผ่อนคลายสำหรับเหล่าสมาชิก ในคลิปวิดีโอใหม่นี้นะคะ ศักดิ์สมาได้ตอบสนองต่อการสัมภาษณ์ของเธอ นั่งดู reaction นะคะและได้พูดคุยความรู้สึกของเธอ หลังจากที่ได้สัมภาษณ์วง BTS โดยอธิบายนะคะว่าเหตุใดเธอจึงเลือกคำถาม และให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่เบื้องหลัง ครั้งที่สัมภาษณ์เธอยังได้กล่าวชื่นชมแต่ละสมาชิกวง BTS อย่างไม่ขาดสาย พร้อมกับบอกด้วยว่าเธอรู้สึกประหม่าเมื่อได้พูดคุยกับคิมแทยองเป็นอย่างมาก คิมแทยองหน้าตาหล่อเหลาขนาดนี้ใครกันล่ะคะที่จะไม่เขิน และอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ คิมซอกจินพี่ใหญ่ของวง BTS พิธีกรสาวสวยนะคะ ยังได้เอ่ยปากชมถึงความสามารถของจิน ในความรู้สึกของแฟนๆนะคะหนุ่มจินเป็นหนึ่งเดียวทั่วโลกที่หล่อเหลาและความสามารถของเขาก็ไม่มีที่สิ้นสุด พิธีกรศักดิ์สมาแห่งอีนาวได้ถามจินว่า เขารู้สึกเหมือนว่าหน้าตาที่หล่อเหลาของเขาได้บดบังความสามารถของเขาหรือไม่ตามบทสัมภาษณ์ เขามองว่าภาพลักษณ์ของเขานั้นเป็นโบนัสมากกว่า จินได้กล่าวว่า ผมไม่เคยคิดว่ารูปลักษณ์ของผมบดบังการร้องเพลง หรือความสามารถของผม ผมดูดี มันเป็นปัจจัยบวกไม่ใช่ปัจจัยลบ ในวิดีโอใหม่นี้ศักดิ์สมาเธอได้อธิบายว่าทำไมเธอถึงถามคำถามนี้กับจิน หลังจากได้สัมภาษณ์นักแสดงฮอลลีวูดหลายคนแล้ว เธอได้เห็นว่าความสามารถบดบังการทำงานหนักในวงการบันเทิงได้อย่างไร คุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงถามคำถามนี้กับจิน ใบหน้าของเขาสวยจนแทบลืมหายใจ แต่แฟนๆเรารู้ว่าเขามีพรสวรรค์และความสามารถอย่างยอดเยี่ยม เธอได้กล่าวต่อว่า คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นเหมือนทองคำแห่งพรสวรรค์ เขาร้องและเต้นราวกับความฝัน และเขาทำงานหนักเพื่อมัน เพราะฉันอยากให้คนได้รู้ว่าเขาเป็นมากกว่านั้นมาก ด้วยการตอบคำถามเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่เหล่าคนดังมากมายที่ต้องเจอ ซอกจินนะคะ ตอบคำถามได้อย่างมืออาชีพ มีความฉลาดไหวพริบดีในการตอบคำถาม และอีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือการที่จินนั้นมีพลังบวก ทัศนคติที่ดีของซอกจิน ที่ตอบคำถามได้อย่างสวยงามนั่นเองค่ะ ทุกๆคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ